เฮ็ดแต่เหิงกับปู่เสียกผูกคอเฮ็ดแต่มื้อใด
เฮ็ดมื้อนี้แหละร้อนๆร้อนสดๆน่ะ
โอ้สดๆร้อนๆตัวนี้
เอออันส่งไปตรงนี้ล่ะ
ให้ว่าทีมนี่ ทีมใส่ไฟดังจวดพุ่นตัวนี้
เออเฮ้ยดังไฟ
ว่าทีมใส่น้ำทีมใส่น้ำดังจวดพุ่นตัวนี้
เออ คือว่าส่งส่งไปให้แล้วล่ะส่ง
ครับ
ตั้งไล่แหละ
อืมเที่ยวนี้เป็นเสียกผูกคอมีหญิงของผู้ชายเหรอปู่
ผู้หญิงผู้หญิง
โอ้ผู้หญิงบัดนี้
เออ งามงามเลย
เนี่ย
มันมีมีหา
เสียกงามเหรออันผู้ตายงาม
เลขแล้วงามนะ
โอ้เออก็ว่าซั่นแหละโอ้ยเนาะ
ผู้ตายก็งามเนาะคนเราผู้สาวเนาะ
เออ เออ <laughs> แล้วบัดนี้เลขนี้ได้ตัวไหนล่ะปู่ที่ปู่เห็นน่ะ
อ่าเจ็ดแปดสี่ตัว
อืมห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดกับตัวไหนอีกปู่
หนึ่งห้าเจ็ดแปดนะ
โอ้หนึ่งห้าเจ็ดแปด
เออ
สี่ตัวเอาแล้วแล้วเป็นจังไดไอ้เที่ยวเที่ยวนี่เสียกเสียนนี่เป็นไดแห้งบ่ปู่หรือจังได
เสียคนละเที่ยงเด้ คนละเจ้า
อ่าล่ะคนละเจ้าละเสียกเที่ยวนี่เป็นไดแห้งบ่เป็นหมุนจนๆถึงเอาบ่
ก็ขั้นข้ออยู่นี่ก็เอาใส่ข้อก็ขั้นข้อเพิ่นก็ มืดมืดมืดอยู่ก็วิ่งกิน หอมกินน้ำหอมกินลงมา โอ้ยว่ามัน หอมจะดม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 อยู่ในเสียกบ่มีกินนี่
โอ้
พอบัดเวลาเฮ็ดเวลามีที่สวดมาธิกาสวด อภิธรรมเจ็ดพุ่นแล้วให้ไหมดวงวิญญาณไหม
ครับผมครับ
พอจะสวดเรียบร้อยก็มาเฮ็ด หมุนล้มปื้อมาทีเดียว บักแห้งเลยปั่นก็เงียบ
เทียนดับปึ๊บเลยบ่ปู่โอ้ยขนคิงลุกออกมา
โอ้ยพระเจ้าก็ว่ามาแท้มาแท้ว่าซั่น
บ่
สุมาเขาเจ้าไปเพิ่นจะเห็นเลขหนึ่งอ่าเจ็ดแปด โอ้ยพากัน เขียนเอาพายลูกเขาแล้วก็ได้ ผมว่าเตียวเพิ่นเตียว ห้าห้าหนึ่ง
ผู้ผู้เพิ่นเอามาเฮ็ดบ่เพิ่นตีเอาหาหนึ่งว่าตีบ่ปู่
เออเตียวอ่าเตียว สิบห้าสิบแปด สิบเจ็ดเพิ่นเตียวคันมีหนึ่งเพิ่นเอาซ้ำนี่เหรอ
คันมีหนึ่งเอาซ้ำนี่มีมีตัวใดเนี่ยกับปู่เดี๋ยวเขียนไปก่อนเด้อเดี๋ยวเขียนไปสักก่อนเดี๋ยวสิได้สรุปให้ เอฟ ซี ฟังไอ้ท้ายคลิปนะเดี๋ยวหาแนวเขียนก่อนปู่
เออ
ที่ใส่นอกกระดาษบัดนี้เนาะ เอาว่าดูบัดนี้ปู่
หนึ่ง
มี
ห้า
มีหนึ่ง มีห้า
มีแปด
มีแปด
เจ็ด
มีหยังอีกก็ปู่
มีเจ็ด
มีเจ็ดเนาะ บัดนี้ปู่จับคู่ลักษณะใดบัดปู่
ครับนี่ก็ เดียวห้า หนึ่งห้า
เอาสามตัวกันบ่ปู่
เออสามตัววันนี้ก็ ไม่ไม่อีกตัวนึงก็ห้า แปดเจ็ด บันสองตัวนี้ก็ หนึ่งห้าห้าแปดเจ็ดแปดแค่นี้ละ
หนึ่งห้า ห้าแปด เจ็ดแปด อันนี้เลขเสียกผูกก้นผูกข้อตายนะปู่เนาะ
โอ้โหข้อ
อืม ปู่ขึ้นมักพิเศษตัวใดบ่นี่หนึ่งห้าห้าแปดเจ็ดแปดนี่ปู่
มักที่สุดก็คือ เน้นๆเลยเด้นี่ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง
นี่แหละก็ครับห้าห้าแปด
ห้าห้าแปด
เออบัดนี้สองตัวนี่ก็ หนึ่งห้า แล้วก็ห้าแปดเจ็ดแปดเท่านี้ละ
โอ
เดี๋ยวคันนี้ก็คือหนึ่งห้าห้าแปดนี่ละ
้ อืม
มันเขาก็มัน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 น่าก็งูสิงไง
นั่นนั่งข้องูสิงว่าที่ตั้งแต่ไอ้เที่ยวผมสัมผัสที่แรกคุณเนาะปู่ ก็เว้าแล้วก็มาสรุปแล้วก็มี ห้า หนึ่งห้า ห้าแปดเจ็ดแล้วก็ห้าห้าหยังก็ปู่
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่ง แล้วก็ห้าห้าแปดบ่
ห้าแปดนี่แหละ
ห้าห้าแปด
เพราะว่าเลขเลขหลักร้อยปูนมันมีสามสี่ห้าไหม
โอ้เลขหลักร้อยเลขคำนวณแม่นบ่ปู่
แต่คำนวณของปูมันมีห้ามันมีสาม สาม สี่ห้ามีมีมีสามตัว
ครับผม
แล้วก็ใส่ห้าห้าหนึ่งเมื่อกี้ละ
โอ้ ว่าพูดเลขนี่ เอาทั้งเลขไอ้ เงินห้างข้องูสิงทั้งเลขเสียกผูกข้อตายแล้วก็เลขคำนวณนี่มันมีตัวใดไปตรงกันพอดีตัวใดเป็นตัวเน้นจ้าๆปู่
ห้าแปดแล้วอยู่นี่
โอ้ห้าแปดบ้าห้าแปดนี่เนาะ
ห้าแปดได้งวดนี่ห้าแปดป้ามาแห้งว่าห้าแปด
ครับผม
ห้าแปด
คิดว่าคันคันเป็นห้าแปดก็สิเป็นห้าห้าแปดสิแม่นบ่ปู่
เออห้าห้าแปดจังซี่ล่ะ
คือ คือคือว่ามันสิเบิ้ลทั้งหน้าปู่
ก็ เอาหลักร้อยใส่ซื่อนี่ล่ะก็เรียกว่าเบิ้ลมักมักเบิ้ลนาไหม
โอ้ได้ได้มาจังไหนบัดนี้หลักร้อยหลักร้อยน่ะ
หลักร้อยก็เอาหลักหลักสองมามาไล่ใส่เหรอหลักสองก็สองสามสี่ห้าไปสิไหม
โอ้ตามสูตรตัวนี้
สองไหมเออมันออกสิบสองเขาก็ไล่เป็นสี่ละไล่คำนวณไป แต่ว่าเอาหลักท้ายมัน
ครับ
เลยแต่ว่าแต่ว่าเลขพวกนี้ เลขอยู่ในน้ำมนต์นี่ จับใส่กันเลยขาแดบที่ที่จับนี่ก็ ตั้งสี่ตัวนี่จับผสมกันเลย
ครับ
ผสมกันก็คือกันอยากผสมกันเนาะ
ครับ
เอา จังยังสมมติว่านี่เอา เอาอัน หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเป็นสี่เหรอ
อืม
ห้าแปดเจ็ดแปดนี่นะครับนี่นะก็ละ
ใน ในหนึ่งห้าแปดเจ็ดนี่เนาะเอาซับเอาสมกันแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ
แล้วแต่ผู้ใดสิมักจังไหนก็สมตามสะดวกเลยเนาะปู่
เออ
หนึ่งเจ็ดก็สวยอยู่ดิหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้ามันนี่สวยหมดแหละ
เออ
ว่าว่านี่หลังงวดสิได้เฮ่เพราะว่ามันนั่นแหละเด้งวดบางหนึ่งเลยโอ้ย ศูนย์หนึ่งสองมาวันนี้ไหม
เออว่าว่ามันมันมีผมมักอยู่แต่นี่ก็บ่มักคือกัน
ครับผม
แต่ว่างวดนี้ งวดนี้แต่ว่ามันมาซ้ำวันซ้ำมานี่ว่าอาหารนี่นี่มันมาบอกกันสามตัวได้ได้อีเนี่ย
โอ้หมายหมายหมายถึงไผมาซ้ำน่ะปู่ว่าไม่ก่อน
โอ้อีผูก็ตายไปแล้ว
โอ้ผู้คนคนที่ผูกคอตายนี่เนาะปู่เนาะ มาซ้ำที่บ่
หาหาหนึ่งเลยเนี่ย
เอาซ้ำช่วงไหนนี่ช่วงซ้ำช่วงกำลังเฮ็ดพิธีนี่บ่ปู่
ช่วงนั่งสมาธิเนี่ย
โอ้ นำมาซ้ำใส่หูซ้ำอีกหลังจากที่เฮาเฮ็ดพิธีเสร็จสรรพเรียบร้อยแม่นบ่
เออ
อืม แม่นแล้วซั่น
ช่วงช่วงช่วงนั่งสมาธิเงียบๆนี่นะ
โอ้ยแม่นแล้วซั่นปู่
ต้องวิญญาณเนี่ยต้องวิญญาณเขาเลยครับ หาหนึ่ง พูดเดาเลยเลย
ห้าห้าหนึ่งนี่โอ้ให้ว่าปู่มักห้าห้าหนึ่งตัวนี้
เออก็เลยมาหา
ห้าห้าหนึ่งหรือห้าหนึ่งห้าจังซี่แล้วเหรอเนาะปู่
เออ
สามตัวออกมาห้าห้าหนึ่งหรือห้าหนึ่งห้านี่ก็โอ้ย เบิ่งได้บ่เนาะปู่
เออครั้งแรก
เนี่ยมีเสียงกับแก้ห้องห้องจะเกียปูออกมาเป็นเลขว่าหั่น
โอ้บ่ได้นับซ้ำมันห้องอยู่ห้องน้ำ
<laughs>
บ่ได้นับเลย เขาก็ได้เกียร์มาแล้วเด้นี่
ใช่กับปู
ถ้าได้เกียร์มาแล้วเลยโทรไปหา
โอ้ยมาเกียเด็กแถมปู
โอ้ยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันน่ะคำเร็วอีหลีไหม
โอ้ยจะ
ข้านอนหลับนอนหลับนอนเล่นจะเข้านั่นนอนหลับตื่นขึ้นมาแล้วมาเฮ็ดใหม่
ครับ
ข้าจะนอนหลับ
โอ้ เอาก็บ่บ่เป็นหยังก็เขาเจ้าเฮ็ดแล้วแต่จักโมงเลยนั่นน่ะปู
ฮะ
ไอ้เสียผูกคอตายเฮ็ดแล้วแต่จักโมง
ประมาณหาโมงกว่านี่นะ หาโมงกว่านี่ก็เจ้า
โอ้
พอดีทำวัดแล้วก็เลยเอียนี่เขาเจ้า
ครับ
เขาเจ้าว่าที่มาวัดไหนขั้นบัดนี้ เขาเลยเขาเจ้าโทรมาว่าหลวงปู่ไปมื้อนี้บ่ได้เสียเพราะว่ามื้ออื่น วันพุธมันเขาเจ้าติดงานไง
โอ้เอามื้อนี้ล่ะดีแล้วมันพันวันพระพอดีเนาะปู่
เออ มื้อนี้เอาก็เลย โอ้มาแห้ง ข้ออยู่ดิมันเป็น ดินดินมันนั่น ขั้นข้ออยู่ไหม
ครับผม
ต้องพูดมากนี่เว้ย มักไม่ได้ตัวนี้
ครับผม เอาก็ลองเบิ่งซะแล้วล่ะเนาะปู่ก็เที่ยได้โชคได้ชัยเนาะปู่เนาะ
เออจังว่าล่มล่มมาแห้งเนี่ยก็สิว่า แปลว่าเขามาแล้ว
ล่มมือมาเลยบ่ปู่จ้องเฮ็ดบ่ปู่
ล่มปื้อบ่ได้ก็หยุดได้ไหมก็เศร้าแล้ว
บุ้ยโอ้ยคันแม่นอยู่หันย่านลูกเรียนอยู่เด้อผู้ขาเป็นซั่น
เออแต่ว่า
ไปก็เด้อรถเนี่ย
เคยเปียวย่ำขึ้นกับเขาเจ้านี่ เขาเจ้าว่าเสียนี่เขาเจ้า มาจับบ่ฮอดเสียคนนี้
บ่
เออวันนั้นบอก สี่สองแล้วเนาะ
ครับ
ตรงๆ
โอ้ ว่าคันคันเป็นจังซี่
นี่ทำได้แน่ละมุน มันมีหนึ่งมันมีสองมีมีหนึ่งมีสองมีสี่เนาะบัดนี้ เดี่ยวสิบสี่สองอันสี่สองถือทั้งล่างทั้งบนทั้งปีกับปีแล้วจะโดนเราได้นี่
โอ้ครับผม
คนกรุงเทพบอกว่า
โอ้
ช่วงเงินผมพรรษาพุ่นล่ะบวชไม่พุ่นล่ะ
ครับ โอ้ยบ่แล้ว
เออ
มันคักอยู่ที่พอแล้วก็ได้นะปู่เนาะ
เอ้ยแต่ว่า วันนี้ คันนั่นเนี่ยจะจะไปเบิ่งอยู่ได้ ผู้ส่งไปให้
ครับ
น้ำอีหลีเนี่ยมันเป็นตัวเลขน้ำเบิ่งเพิ่นเผินไกลๆนี่ มันก็เลี่ยนกันได้ละ
ครับเดี๋ยวผมสิตัดอันนั้นล่ะมาประกอบกัน
เออ ว่าส่งไปให้ละส่งไปให้แล้ว
ครับผมเดี๋ยวสิตัดนั่นล่ะมาประกอบ กันเบิ่ง เออ
เออที่ผมแต่ว่า ตามที่มันบอกนี่หาหาหนึ่งเนี่ยมันซ้ำใส่หู
ครับผมตัวมันใจคือหาหาหนึ่งเนาะปูเนาะ
เออบานี้ข้างล่างนี่ก็เรียกว่าหาแปดนี่แล้ว
ข้างล่างคือหาแปดเนาะตัวเน้นเนาะตัวเน้นคือหาหาหนึ่ง
เออ
อ่าสามตัวนะแต่ว่าตัวตัวข้างล่างก็คือหาแปด อืม
อืม
เมื่อผู้ใดสิมักบนก็ไปสลับเป็นบนก็แล้วแต่สะดวกเนาะปูเนาะ
เออสลับใส่กันก็ได้อันกันมัก แต่สี่ตัวได้ได้สี่ตัวก็จับใส่กันได้ก็ได้กันแล้วก็ถือเมื่อครั้งหลังว่านี่คิดว่ามันใจอยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับผมครับ
เออ มันใจอยู่
เอาเอาสั้นตัวเนาะปูเนาะ
เออเออเอา
ครับผมเอาอวยพรเนี่ยบัดนี้ปู
ไอ้พ่อน
ครับผม
ไอ้พ่อนเอฟซีเอฟซีบนนอนเมื่อไหร่ละอันเอฟซีเออมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเบิ่งคลิปเบิ่นโยมพ่อบุญ บุญพารวย
ครับผม
แล้วก็ เออ
ใจบุญ
ใจบุญนำโชค
ใจบุญพาโชคปู
ใจบุญพาโชค
ครับผม
เออนั่น ไอเอฟซี พากันพิจารณานะเอาเบิ่งได้เห็นน้ำตาเทียน
ครับ
แล้วก็เออมาพูดบางอีหลีกับพี่เขาว่าซ้ำละหาหาหนึ่งครับ หาแปดนี่ละ
ครับผม
เออ แอฟซีก็พิจารณาเบิ่งเอาแล้วก็ ตื่นขึ้นมาก็ปึ๊บก็กดไลค์กดแชร์ให้เลย
ครับผม
คือว่านี่ถึงแท้ๆละ
โอ้ยสาธุแม่ปูเอ้ยให้เขาเจ้าถือคดีผู้ว่ามีข้าวที่กินก็มีเนาะบ่เป็นธรรมดานี่ปู
เพราะว่าแต่หลานอยู่บ้านโทรมาหลวงปู่มีเขากินบ่คนนี้เนี่ย มีเขาบ่อยู่วัดจะไปเอาบ่มีอยู่มาเอาที่แต่ว่า
ครับผม
ให้เขาสอบหนึ่งสองสอบนี่แหละข้าวเหนียวสอบหนึ่งข้าวเจ้าหนึ่งขอน้ำยกอยู่ในบ้านละ
ครับ ครับผม
โอ้ยอึดอยากแล้วคน
ครับ
เออกินยังก็บ่ได้เอาเขา
โอ้ยข้าวเนาะ
เออ
กินมาแต่น้อยเท่าใหญ่น้อยกินหยังก็บ่แล้วข้าวนี่เนาะปูเนาะ